สวัสดีครับเพื่อนๆชาว เอฟ ซี ทุกคนวันนี้เราสองคนมาถึงน้ำตกเกริงกาเวีย เรามาเที่ยวเมืองกาญอยู่หลายวันนะมาแข่งขัน ร้องเพลงเสร็จ นะฮะหลังจากเที่ยวเมืองกาญก็มาเที่ยวสังขละไปสะพานมอญ นะไปวัดวังวิเวกการามนะฮะตอนนี้เรามาที่น้ำตกที่สวยแห่งหนึ่งของ สังขละบุรีคือน้ำตกเกริงกาเวีย น้ำตกเกริงกาเวียนี่เป็นน้ำตกที่ สูงแค่ประมาณห้าเมตรนะฮะเกิดจากเขาหินปูนลดหลั่นลงมาเป็นชั้นๆ นะครับ เป็นน้ำตกที่ อ่าเป็นธรรมชาติสวยงามอีกแห่งหนึ่งอยู่ริมถนน นะเส้นที่จะไป นะครับสังขบุรีหรือจะกลับไปทองผาภูมิก็ได้นะฮะเป็นน้ำตกที่สวย นะฮะ เล็กๆนะครับอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาแหลม วันนี้นางแบบของเราก็คนเดิม คือคนสวย ประจำเที่ยวไปกับวัยเก๋านะฮะก็พามาชมน้ำตก เห็นอยู่ใกล้ๆนั้นเป็นรูปปั้นกบนะฮะที่มีอยู่ตรงนี้เขาเรียกกบสังขละนะฮะ นี่จะถ่ายบรรยากาศรอบๆนะนี่นางแบบก็พาชม เราจะเห็นน้ำตกอยู่หลังป้ายนะฮะ ตรงนี้จะเป็นน้ำตกธารเล็กๆไม่สูงมาก เหมาะกับการมาถ่ายรูปเที่ยวชมธรรมชาตินะฮะ มองไปรอบๆก็จะเป็น ป่าเขาลำเนาไพรมีร้านกาแฟ คาเฟ่ นะครับ กาแฟคาเฟ่สวยๆนะ นางแบบเราก็ยังยืนอยู่ ตรงนี้ นะ อันนี้ก็คือน้ำตกที่ไหลลงมา จะสูงแค่ประมาณห้าเมตรไม่สูงมากนะ แล้วก็จะมีจุด ถ่ายรูปนะฮะตรงนั้น สวยๆ เอาเดินไปที่สะพานเดี๋ยวก็มีสะพานข้าม นะอันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆนะฮะ มองไปข้างในก็จะเห็นถนนเส้นที่ผ่านน้ำตกเป็นน้ำตกที่ไม่ต้องเดินไปหาอะไรมากมายนะฮะอยู่ติดถนนเลย นะครับ ครับเราก็จะเก็บคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ